ข้าแต่องค์พระเป็นเจ้าเฝ้าสำรวจ พระองค์ตรวจตราดูรู้จักข้า ทราบสิ่งที่ข้าทำบำเพ็ญมา ไกลสุดตาทรงเข้าใจในความคิด ทรงเห็นข้าทุกอย่างไม่ว่างเว้น งานหรือเล่นพักผ่อนเพราะอ่อนจิต ทรงรู้แจ้งทุกทางต่างชนิด รู้ในกิจข้ากระทำน้อมนำมา แม้ว่าก่อนข้าจะเผยเอ่ยภาคพจน์ ทรงทราบหมดว่าข้าไซพูดใดหนา ทรงแวดล้อมทุกด้านต้านปัจจา ด้วยฤทธาของพระองค์ทรงเกรียงไกร พระองค์ทรงรู้จักข้ามาทั้งหมด เกินกำหนดลึกซึ้งกว่าข้ารู้ได้ ข้าจะหนีพระองค์พ้นไปหนใด หลบที่ไหนจะหลีกตนพ้นพักตรา ข้าพระองค์แม้ขึ้นไปในสวรรค์ ณที่นั่นแน่พระองค์ทรงคอยท่า แม้นอนนิ่งในแคว้นแดนมรณา จอมราชาอยู่ที่นั่นมั่นในสวง ถ้าข้ามีปีกบินผินสู่ฟ้า หรือลงสู่ธาราทะเลหลวง พระองค์พระทรงโอบข้าไว้ในพระสวง เพราะทรงห่วงข้านี้อยู่มิวาย ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ขอทักทายพี่น้องทุกท่านด้วยบทเพลงด้วยกลอนนะครับ ในจุลนียบทในหนังสือเพลงไทยนมัสการเล่มสีแดงครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสมาชิกคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ และผู้ฟังทุกท่านครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ และยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายการกำลังใจจากบ้านเลขที่ 10 คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ เป็นกำลังใจจากโบสถ์สู่บ้าน จากคริสตจักรสู่ครอบครัวนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าครับสำหรับรายการนี้ที่ข้าพเจ้าศาสนาจารย์บุญญวัฒน์มโนปัน ได้มีโอกาสเล่าเรื่องชีวิตของ ผู้รับใช้พระเจ้าในอดีต ที่พระองค์ทรง เรียก และเลือกท่านเหล่านั้น ให้ทำภารกิจของพระองค์อย่างเข้มแข็งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามอง ถึงพระคุณของพระเจ้า ผ่านทางชีวิตของพ่อครูหลวงแมคกินวารีนะครับในตอนนี้ ความตอนที่แล้วนะครับพี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่พ่อครูหลวงต้องเดินผ่านความเศร้าโศกอีกครั้งหนึ่งในชีวิต ในระยะเพียง2 เดือน ต้องผ่านเหตุการณ์ที่ไม่คิดมาก่อน เมื่อภรรยาและลูกของเพื่อนสนิทคือ ภรรยาและลูกของศาสตราจารย์โจนาธานวิลสัน ต้อง ล่วงหลับไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เชื่อแน่ว่าพ่อครูหลวงคงจะเศร้าโศกณเวลานั้น แต่ก็เชื่อว่าท่านได้รับการปลอบโยนจากพระเจ้านะครับ ตามคำสอนคำหนุนใจของพระเยซู ที่พระองค์ ทรงสอนไว้ว่า บุคคลผู้ใดโศกเศร้าผู้นั้นก็เป็นสุข ผู้เขาก็จะรับการปลอบโยนนะครับ แต่ถ้าเรามองถึงปัญญาจารย์บทที่3ข้อ1ถึงข้อที่8ก็ได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจที่บอกว่า มีฤดูกาลสลับทุกสิ่ง มีวาระสลับทุกเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระเกิดและวาระตาย มีวาระปลูก และวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่าและวาระรักษาให้หาย มีวาระรื้อทลายลงและวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้ง และวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอด และวาระงดเว้นการสวมกอด มีวาระแสวงหาและวาระทำหาย วาระเก็บรักษาไว้และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาดและวาระเย็บ วาระนิ่งเงียบ และวาระพูด มีวาระรัก และวาระเกลียด วาระสงครามและวาระสันติ คนงานได้กระทำอะไรจากการงานของเขา นี่ก็เป็นจากปัญญาจารย์บทที่3ข้อ1ถึงข้อที่8นะครับ อย่างไรก็ตามครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับ เรื่องความเศร้าโศก คงได้ผ่านไป นะครับพระเจ้าก็ประทานความ สุขความชื่นชมยินดี ให้กับพ่อครูหลวงอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านได้มีโอกาสมั่นและแต่งงานกับ มิสโซเฟียรอยบัตเลย์นะครับ ลูกบุตรีของศาสตราจารย์นายแพทย์บรัดเลย์ พ่อครูหลวงเองได้ชมเชยภรรยาว่าเป็นผู้ที่เก่งครับในด้านการบริหารงานการจัดการ เป็นผู้ที่ช่วยท่าน ให้ทำงานรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าในด้านต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ และ แม่ครูหลวงหรือมิสโซเฟียรอยบัลเลก็เป็นผู้ที่ มีความเชื่อในพระเจ้าอย่างเข้มแข็ง และสืบทอดธรรมเนียม วัฒนธรรมที่ดีที่สุดของครอบครัว มิชชันนารี แห่งยุค ได้เอาไว้ครับ ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของบิดาในการประกาศพระนามของ พระเจ้า อย่างเอาจริงเอาจังนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับในวันที่ 11 กันยายน ปี 1860 พ่อครูหลวงก็ได้เข้าสู่พิธีหมั้น และในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 1860 ท่านก็เข้าสู่พิธีแต่งงานนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับเรา ต่อมาเราก็พบว่าพ่อครูหลวงและภรรยานั้น ได้เป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ในการรับใช้พระเจ้าร่วมกันมาโดยตลอดครับหรือที่เราเรียกว่าคู่อุปถัมภ์นะครับ มีร่วมทั้งทุกข์ร่วมทั้งสุข ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ จนครบวาระแห่งกายที่พระเจ้าทรงประทานให้ในโลกนี้นะครับ เราจะพบว่าร่างของท่านทั้งสองก็ ถูกฝังไว้ที่สุสานนานาชาติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ทำให้คิดถึง ข้อพระคัมภีร์ อยู่2ตอนด้วยกันนะครับที่เกี่ยวกับ คู่พระพรที่พระเจ้าทรง ประทานให้กับเราแต่ละคนที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ ในตอนหนึ่งพี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับใน ปฐมกาลนะครับ บทที่2ข้อ18ถึง ข้อ25ที่ได้กล่าวว่า พระเจ้าตรัสว่าไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้น พระเจ้าจึงทรงปั้นบรรดาสัตว์ในท้องทุ่งและนกในท้องฟ้า ให้เกิดขึ้นจากดิน แล้วทรงนำมายังชายนั้นเพื่อดูว่า เขาจะเรียกชื่อมันว่าอะไร ชายนั้นตั้งชื่อสัตว์ทั้งปวงที่มีชีวิตว่าอย่างไร สัตว์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้น ชายนั้นจึงตั้งชื่อบรรดาสัตว์ใช้งานและนกในอากาศ และบรรดาสัตว์ป่า แต่ชายนั้นยังหามีคู่อุปถัมภ์ที่สมกับตนไม่ แล้วพระเจ้าจึงทรงกระทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับสนิทอยู่พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงอันหนึ่งของเขาออกมา แล้วทำให้ เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูกอย่างเดิม ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระเจ้าได้ทรงชักออกจากชายนั้น พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิง แล้วทรงนำมาให้ชายนั้น ชายจึงว่า นี่แหละกระดูกจากกระดูกของเรา เนื้อจากเนื้อของเรา จะต้องเรียกว่าหญิง เพราะหญิงนี้ออกมาจากชาย เพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงจากบิดามารดาของตน ไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน และมีอีกตอนหนึ่ง พระคัมภีร์ได้พูดไว้เกี่ยวกับ การได้ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันที่บอกว่า สองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าเขา ทั้งสองได้รับผลของงานดี ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เมื่อเขาล้มลงและไม่มีผู้อื่นพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น อันหนึ่งถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกันเขาก็อบอุ่น แต่ถ้านอนคนเดียวจะอุ่นอย่างไรได้เล่า แม้คนหนึ่งสู้คนเดียวได้ สองคนคงสู้เขาได้แน่เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้ พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับจากพระวจนะของพระองค์ก็หนุนใจ ให้เราทั้งหลายรู้ว่าเราทั้งหลายนั้นพระเจ้าทรงประทานสามีภรรยา ลูกครอบครัวเพื่อนฝูงมิตรสหาย ทั้งชายและหญิงเพื่อที่จะดูแล อุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในวาระในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่มีโอกาสได้ เล่าเรื่องราวของพ่อครูหลวงแมคกิวลีและ แม่ครูหลวงโซเฟียรอยบัตเล ที่พระเจ้าทรงให้ทั้งสองเป็นคู่อุปถัมภ์ดูแลซึ่งกันและกัน และตอนต่อๆไปเราจะรู้ว่าทั้งสองท่านนั้นได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอย่างไรบ้างนะครับนั่นเป็นพระพรของพระเจ้าที่เรามองผ่านชีวิตของผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ วันนี้ก็ขอ จบรายการบ้านเลขที่10ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็หวังเว้นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวดีๆในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรของเราและถ้อยคำของพระเจ้าก็จะเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องทุกท่านที่ได้รับฟังรายการบ้านเลขที่10ในวันนี้นะครับในวันจันทร์ที่12ตุลาคมครับสำหรับวันอื่นพี่น้องก็สามารถติดตามได้จาก ผู้พิบาลท่านอื่นที่จะได้หนุนใจพี่น้องด้วยหัวข้อต่างๆซึ่งเป็นพระพรอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับโอกาสนี้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพรจากพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพเจ้าหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่ได้ทรงสร้างให้ข้าพเจ้าหลายได้อยู่คนเดียว แต่พระองค์ทรง ประทานผู้คนทั้งหลายมีส่วนในการอุปถัมภ์ดูแลข้าพระองค์ทั้งหลาย ในลักษณะต่างๆ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ ครอบครัว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสามีขอบคุณพระเจ้าสำหรับภรรยาขอบคุณพระเจ้าสำหรับลูกๆขอบคุณพระเจ้าสำหรับปู่ย่าตายายญาติพี่น้องผู้เกี่ยวข้อง เพื่อนผู้ร่วมงาน หรือผู้คนทั้งหลายเพื่อนบ้านที่พระองค์ทรงประทานให้ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ พระพรของพระองค์ทรงผ่านทางบุคคลต่างๆมายังชีวิตของข้าพงค์ทั้งหลายอย่างไม่ขัดสนในสิ่งใด ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์เรื่องราวดีๆในประวัติศาสตร์ที่ยังหนุนน้ำใจข้าพงค์ทั้งหลายที่จะติดตามเชื่อฟังพระองค์และทำภารกิจของพระองค์ร่วมกันต่อไปเพื่อเสริมสร้างพระกายของพระองค์คริสตจักรของพระองค์ให้เป็นคริสตจักรที่เต็มล้นด้วยสง่าราศีของพระองค์เจ้า พระบิดาเจ้าวันนี้จึง ขอพระองค์ได้โปรดประทานพระคุณความรักความสุขความชื่นชมยินดีพระพรอันบริบูรณ์ทั้งในแผ่นดินนี้และแผ่นดินสวรรค์ ที่มาจากพระเจ้าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โปรดหนุนนำดำรงอยู่กับพ่อแม่พี่น้องของข้าพเจ้าหลายและผู้ฟังทุกท่านตั้งแต่บัดนี้และสืบไปเป็นนิจ ครับขอพระเจ้าทรงนำและทรงอวยพรพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผู้ฟังทุกคนครับที่ได้ฟังรายการกำลังใจจากบ้านเลขที่10นะครับวันนี้ เราพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆคนครับเราพบกันอีกในวันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยครับ